วันนี้ก็จะได้พาทีมงานจาก ชนบทและเปยน้อยใช่ไหมครับ จะไปถ่ายแหล่งเรียนรู้เรื่องผ้าไหม งานกลุ่มของแม่สุภานีนี่ก็จะจะมีเกี่ยวกับผ้าไหมลายประดิษฐ์ ลายคลาสสิกแล้วก็ไหมแต้มมี คือลายประยุกต์ใหม่ๆแต่ที่เด่นที่สุดก็คือลายแคนแก่นคูณที่เราจะไปทำถ่ายทำกันนี้ครับ
ครับผม
อ่างั้นเราก็ไปที่บ้านของแม่สุภานีเลยครับคือเป็นแหล่งเรียนรู้ของบ้านลูกฝายครับเชิญครับ
ครับ โอเคครับผมอ่ะ
นี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมโนฝายแล้วนะครับทางกลุ่มของแม่สุภานีแต่ที่นี่จะเป็นทั้งกลุ่มทอผ้าไหมและกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วก็เป็นโรงเรียน เกษตรกรหม่อนไหมด้วยนะครับ อันนี้ครับเชิญเลยครับข้างในครับไปพบ เจ้าของเลยครับแม่
สวัสดีครับ
เจ้าของนะครับ เป็นที่ผู้จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าไหม
ลายแคนแก่นคูณเนี่ย เกิดมาได้ยังไงครับ
ลายแคนแก่นคูณก็เป็นลายที่จังหวัดเขากำหนดเนาะเขาก็จะประชุมกันระหว่าง หัวหน้าส่วนราชการเนาะ
นั่งก่อนนะ
หัวหน้าส่วนราชการต่างๆเนาะเขาก็จะผู้ว่าลงมาค่ะ แล้วก็ปรึกษาผู้รู้เนาะก็จะมีผู้รู้แต่แม่ก็ไม่ได้เข้าไปประชุมร่วมกับเขาหรอก เขาก็กำหนดมาว่า เอกลักษณ์ของขอนแก่นมันมีอะไรก็มี มีต้นคูณมีดอกคูณเนาะแล้วก็มีแคนใช่ไหมคะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าลายแคนแก่นคูณคือกำหนดออกมาก่อนแล้วก็มีการประกวด ประกวดแล้วก็มีประกวดชื่ออะค่ะประกวดชื่อ ได้ทราบว่ามีคนชนะเลิศสองคน ค่ะก็เลยได้รางวัลที่หนึ่งสองคน ค่ะนั่นแหละ ก็ มีมีอยู่ในนั้นมีเจ็ดลายก็จะมีลายกงคมห้าแคนดอกคูณ มีขอแล้วก็พานบายศรี แล้วก็อะไรเหรอหมากจับ
ครับ
นั่นแหละ
สองพัน
สองพัน
สองพันก็จะขายหาพัน
คนบ่เคยขายผ้าไหมเป็นจังซี่นะ
เอ่อ
อันดับที่หนึ่งนะครับคือแคนนะครับ
คือแคนนะคะ คือความมีเสน่ห์ เป็นมนต์เสน่ห์นะคะ เป็นมนต์เสน่ห์ คือเสียงแคนดอกคูณนะคะ แห่งดนตรี เป็น เป็นมนต์เสน่ห์แห่งดนตรีนะคะ
แล้วต่อไปก็ลายที่สองนะครับ
แล้วก็ต่อไปก็เป็นลายที่สองก็เป็นดอกคูณนะคะ เป็นสัญ เป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น
อืม
ที่สามก็พานบายศรีนะคะ
ลายที่สามเป็นพานบายสีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีความเป็นมิตรภาพนะคะ เป็นประเพณีผูกเสี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เป็นประเพณีผูกเสี่ยวเหมือนบายศรีสู่ขวัญเนี่ยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลายที่สี่นะครับ
อันที่สี่ก็เป็นลายขอนะคะ อะ สัญลักษณ์ของลายขอก็คือมีความยินดี มีความอยู่ดีกิน กินดีนะคะ
ครับ
มีความสมบูรณ์ของประชาชนชาวขอนแก่นค่ะ
อืม
แล้วก็ลายต่อไปก็ลายโคมนะคะ
แล้วลายที่ห้าครับ
เป็นการสืบทอดภูมิปัญญานะคะ เป็นวัฒนธรรมของจังหวัดขอนแก่น
อืม
อันนี้ก็เป็น
ลายที่หก
ลาย ลายกงค่ะ อันนี้เป็นอาณาเขตบริเวณที่ได้รับการ อ่า รัก อารักขา เกิดความมั่นคงปลอดภัยอะไรเงี้ย เจ็ดก็คือหมากจับ
หมักจับ
หมากจับนี้หมายถึงความรัก ความสามัคคี จับกันเหนียวแน่นอะ ความรักความสามัคคีนะครับ
อืม
ความหมาย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือหมากจับคือตัวนี้ อันนี้มีหมากจับนะ
ลายแคนแก่นคูณเนี่ยเพิ่งเพิ่งมีได้กี่ปีครับเนี่ย
สามปีนี้เนาะ
ประมาณ
สามปีนี้
พวก สามปีนี้งดออเดอร์ผ้าแต้มหมดเลยทำลาย
เป็น
หลังจากที่
แคนแก่นคูณทุกคน
หลังจากที่
อืม
ขายระเบิดระเบ้อไม่มีคนทำนะเขาว่าไม่สวย
ตั้งเอ่อ
ปราชญ์ชนบทที่คนเก่งๆเขาบอกว่าออกแบบไม่สวยไม่ทำมีอคติ แต่เราไม่จำเป็นค่ะ ลายไหนก็ทำไว้เถอะ ขอให้ลูกน้องมีงานทำมีรายได้พอแล้ว
แต่ก็เป็นลายที่ขายดีที่สุดใช่ไหมครับ
เขากำหนดออกมาแล้วเขาต้องบังคับให้ใช้ คือความคิดของแม่ใช่ไหม สวยไม่สวยก็ช่าง
ครับ
คนที่
อืม
คนที่มีอคติว่ามันคนออกแบบออกมาไม่สวยนี่ ไม่ได้ขายเลย มานั่งดูแม่ขายอย่างเดียว
โอ้ <chuckles> รายได้ครับต่อต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่ครับรายได้
รายได้ต่อเดือนเดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่อยากต่อเพราะว่ามันลดลงเยอะช่วงโควิด
เอาที่ว่าได้เยอะได้เยอะที่สุดครับเท่าไหร่
สองแสนแล้วกันประมาณ
<chuckles> สองแสน
ช่วงช่วงไปขายผ้าไหมสิบห้ามือสิบ
แต่ที่
อืม
ห้ามือแรกเลยได้หาแสนหนึ่ง
ก่อนตุลาปีหกสองอ่ะแม่ได้
มือมือแรกได้หาแสนไปขายเก็บแสนก็ได้
เดือนละสี่ห้าแสนอยู่นะแต่ไม่ขอพูดตรงนั้น เพราะว่ามันไม่ได้แล้วช่วงโควิด
สี่แสนห้าแสน
ใช่ ก็ขายหลายคนเนาะออนไลน์ก็ขายหลายคน
โอ้
ตลาดตรงเราก็ออก
เดี๋ยวนี้
ออกบูธเราก็ออกทีนี้ออนไลน์ทั้งลูกชายลูกสาวลูกสะใภ้เขาก็ขายได้คนละกำไรคนละแสนต่อเดือนเนี้ย
กิจกิจการที่นี้มันไม่ใช่ว่า
อืม
เออแล้ว
เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ แต่ว่าช่วงตุลามันค่อยลดลงเหลือเก้าหมื่นแปดหมื่นลงมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอโควิดต่อ
เอาจริงๆนะ ผมว่าสามหมื่นก็ก็เยอะแล้ว <chuckles>
เขาก็เขากล้าออกจากโรงงานมาเขาทำงานโรงบริษัทสมิธเนาะอยู่กรุงเทพเนาะออกมาเดี๋ยวนี้เขาก็ล่มแล้วล่ะ
แค่สามหมื่นก็เยอะแล้ว ครับ
<laughs> ปิดกิจการแล้วก็ดี
อ๋อ
อืมก็ออกมาทำ
เออ ปิดกิจการเราก็ได้ค่าจ้างออกเนาะเขาก็ออกมามาขายผ้าไหมกับแม่เขาก็ได้เยอะกว่าโรงงานอีก <laughs> เขาเอาแล้วนะ
อืม คือลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเป็นวัยไหนครับ
โอ้ทุกวัยเลยค่ะลูก
ทุกวัยเหรอครับ
วัยรุ่นก็ได้เพราะผ้าเรามีหลายสไตล์
วัยรุ่นก็มี โอ้โฮ
เราไม่ต้องแต่โบราณอย่างเดียว <laughs> วัยรุ่นก็ได
<chuckles>
ลายประยุกต์ใช่ไหมวันนี้ที่มีโอกาสได้มาถ่ายทำเกี่ยวกับกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหัวฝายหรือวิสาหกิจชุมชนบ้านหัวฝายนะครับ
้
ทางกศนก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาถ่ายทำในครั้งนี้ งานนี้ก็คงจะมีหลายๆท่านที่อยากจะเข้ามาชม หรือเข้ามาศึกษาดูงานที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหัวฝายมาวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทางด้านคุณแม่สุภานีพุลันกีที่ให้โอกาสได้มาถ่ายทำในครั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครับ <chuckles>